การสูญเสียชีวิตจากพายุไต้ฝุ่น บัวลอย ในเวียดนามครั้งนี้นับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลที่ทุกคนควรให้ความสนใจ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวซินหัวได้รายงานข่าวจากสื่อในท้องถิ่นของเวียดนามว่าพายุไต้ฝุ่นบัวลอย ซึ่งถือเป็นพายุลูกที่ สิบ ที่ได้พัดถล่มประเทศเวียดนามในปี สองพันยี่สิบห้า ได้นำมา ซึ่งผลกระทบที่รุนแรงทั้งน้ำท่วมและดินถล่มตามมาจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสูงถึง สี่สิบเก้า ราย นอกจากนี้ยังมีผู้คนที่สูญหายจำนวน สิบหก ราย และมีผู้บาดเจ็บถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย โดยประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจไว้ที่เกือบ สิบสองจุดแปด ล้านล้านดงเวียดนามหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ตามรายงานดังกล่าวพายุไต้ฝุ่นบัวลอยได้ทำให้มีบ้านเรือน ถูกทำลายถึง สองร้อย หลังและยังส่งผลให้บ้านเรือน ที่ได้รับความเสียหายหรือหลังคาหลุดพังมากถึงกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน หลังพร้อมกับมีบ้านเรือนที่ต้องจมน้ำจำนวน หกหมื่นสี่พันแปดร้อย หลังนอกจากนี้พื้นที่การเกษตรที่ปลูกข้าวและพืชผลอื่นๆก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยมีพื้นที่ถูกจมน้ำกว่า แปดหมื่นหกร้อย เฮกตาร์หรือประมาณ ห้าแสนสามพัน ไร่รวมถึงปศุสัตว์กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวและสัตว์ปีกเกือบ ห้าแสน ตัวที่ถูกลมพัดหนีไป อีกทั้งพายุไต้ฝุ่นบัวลอยได้สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานทางสาธารณะหลายแห่ง โดยน้ำท่วมและดินถล่มได้ทำให้ถนนมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย สายไม่สามารถใช้การได้ส่งผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อประเมินความเสียหายฟื้นฟูการบริการที่จำเป็นและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ ในขณะเดียวกันคณะกรรมการกลางแนวร่วมปิตุภูมิเวียดนามได้รับเงินบริจาคจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ล้านดงเวียดนาม ซึ่งประมาณ แปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท จนถึงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นบัวลอย นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่สามารถมองข้ามได้และทุกคนควรตั้งคำถามว่าความพร้อมในการรับมือปัญหานี้ของประเทศมีมากน้อยเพียงใด และเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างในการตั้งรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต